อีซูซุผู้นำด้านรถเพื่อการพาณิชย์ระดับโลกมากว่า แปด ทศวรรษ แถลงนโยบายสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในระดับโลกและระดับประเทศ ผ่านโซลูชันอันหลากหลายสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ทั้งด้านผลิตภัณฑ์ การพัฒนาพลังงานสะอาดรูปแบบใหม่ รวมถึงระบบการจัดการและกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆของ อีซูซุ
ปัจจุบันของลูกค้าที่ใช้งานจริงด้วยซ้ำ
มีเป้าหมายที่จะนำเสนอรถยนต์ไฟฟ้าประเภทต่างๆ ทั้งรถบรรทุกขนาดกลางและขนาดใหญ่ รถปิกอัพ และรถบัสโดยสารภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สำหรับประเทศไทย อีซูซุวางแผนที่จะผลิตรถปิกอัพไฟฟ้าเพื่อส่งออก ซึ่งจะเริ่มจากประเทศในโซนยุโรปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะทยอยเปิดตัวในประเทศอื่นๆ ตามกฎระเบียบและความคืบหน้าด้านความเป็นกลางทางคาร์บอนของแต่ละประเทศ ซึ่งในงานนี้ อีซูซุได้นำรถมาจัดแสดงถึง สี่ รุ่นคือ รถปิกอัพไฟฟ้าต้นแบบ อีซูซุ ดี-Max อี วี Concept รถปิกอัพ อีซูซุ ดี-Max Highlander เอ็ม เอช อี วี ซึ่งเป็นระบบการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็ก รถบรรทุกไฟฟ้า อีซูซุ Elf อี วี และรถบรรทุกไฟฟ้าขนาดกลางเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน
ก็อยากเรียนถามท่านประธานให้กล่าวโดยสรุปเกี่ยวกับนโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอนของอีซูซุค่ะ
はい。えー、いすゞは、えー、はちじゅうねんを超える、えー、世界の、えー、商用車リーダーとしてですね、えー、マルチパスウェイによる、えー、カーボンニュートラルをコンセプトにして、えー、世界、えー、並びに、えー、タイ国内でカーボンニュートラル、えー、政策を、えー、実施してまいります。えー、カーボンニュートラル社会の実現に向けてはですね、えー、多様な、えー、ニーズとですね、えー、多様な、まあ、複雑な、えー、要求が、えー、ありますので、えー、それに応じて、えー、製品のですね、イノベーションにとどまらず、えー、新しい考え方の、えー、クリーンエナジーの開発、えー、それと新しい、えー、運行管理システムの、えー、開発、えー、それとさまざまな、えー、環境施策をですね、えー、実行することによって、えー、お客様にですね、最大限の、えー、効率性と、えー、利益を、えー、提供できるように、えー、してまいります。えー、それによって持続可能な、えー、幸福を、えー、タイの社会に実現してまいりたいと思います。えーと、我々いすゞはですね、タイの社会の一員として、タイのカーボンニュートラル目標の達成に向けて最大限の努力をしてまいりたいと思います。よろしくお願いいたします。
อีซูซุในฐานะผู้ผลิตรถเพื่อการพาณิชย์ระดับโลกมายาวนานกว่า แปด ทศวรรษ จะดำเนินนโยบายมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ทั้งระดับโลกและระดับประเทศตามแนวคิด โซลูชันอันหลากหลายสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ซึ่งครอบคลุมทั้งด้านนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ การพัฒนาพลังงานสะอาดรูปแบบใหม่ รวมทั้งการจัดการระบบบริหารจัดการ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม โดยคำนึงถึงความต้องการที่หลากหลายและซับซ้อนของลูกค้าเป็นหลัก เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์และประสิทธิภาพสูงสุดกับลูกค้าผู้ใช้รถนะคะ อีซูซุมุ่งมั่นที่จะยืนหยัดคู่สังคมไทย ในการที่จะทำให้ประเทศไทยมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้สำเร็จค่ะ นี่คือนโยบายความสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนของอีซูซุค่ะ